โอ้โห มันเจ๋งมาก ยาว ใครสั่งแตงโมปั่นอ่ะ
ไม่
เอาเอา
ช่วยกินต่อได้ไหมลูก
โอ้โห ไม่รู้ขา จ๋า ไม่กินต่อ โอ้แม่กลับบ้านเลย
เฮ้ยสียังอยู่นี่อีกไม่ได้แปะนี่หมดแล้วเหรอเนี่ยหมดเหรอ
ออกกลับบ้าน จะรู้ไงตัวเองใส่แว่นดำ ไม่หมดนี่ไงนี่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 คลิป
คลิปหมดแล้ว
คลิปนี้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 
เลยจะได้แปะ แอน
ขา
สีเหลืองยังไม่หมดใช่ไหมไม่ต้องนับไล่ใส่ไปเลยแม่ไปเช็คเอง
โอเคใส่เลยนะ
เออใส่ไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวแม่ต้องเช็คแต่ละ
เป็นไกลๆได้ไหมออฟ ออฟไปยืน อ่ะไปละ
อ๋อไปแปะ
ออฟจะไปฝั่งไหนอะ
เดี๋ยวไปแปะทางเข้ามาตรงพุงอ่ะ
อ่ะ อะไรเราก็จะลงทำไม
หมดแล้วมา
เสร็จแล้วแม่จะเอาให้มันเสร็จตรงนี้ไงจะแปะไว้
เอ้าทำไมมีมงคลสีส้มใหม่อ่ะ
มันไม่มันไม่พอนะลูกละสีละร้อยไงลูก
คนสีละร้อย
ไม่ถึงสีละร้อยไงมันต้องสีละสองร้อยยังไม่สามพันห้าสีพันหนึ่ง มันสีละสองก็ทำเป็นสีละร้อยก่อนแล้วก็วน ไม่เขียนแล้วลูกจะรีบไปแล้วค่ะ
อ๋อแล้วเด็กก็ให้อยู่หนึ่งถึงสี่ร้อยเนาะ
ใช่แล้วอีกหนึ่งก็ห้าร้อย
แล้วหนึ่งถึงตามสีอ่ะ
เออ
พอเริ่มสีใหม่
ใช่
แล้วแม่รีบเริ่มอ่ะหรือว่าครบทุกสีแล้ว
ครบแล้วครบไปแล้วรอบแบบ
เพราะกันถ้าเกิดมันไม่พอ
ใส่มาในนี้สิ
หกร้อยแล้วเหรอ
หกร้อยที่เจ็ดร้อยที่เจ็ดแล้ว
อันนี้อันที่แปดแล้วเท่าไหร่อ่ะ
ไหนแปะไปแล้ว เลขเนี้ยเลขอะไร
สี่สี่ร้อยเจ็ดสิบ
ถ้าออฟเรียนต่อชั่วโมงก็หนึ่งพันพอดี
อยากให้เสร็จไหมล่ะ
ทำเมื่อวานถึงร้อยห้าสองร้อย
เอาอยากให้เสร็จไหมล่ะ
นี่ชั่วโมง
มันคนละระดับว่ะ
สองร้อยเท่ากัน สองร้อยเท่ากัน
นี่อร่อยมากกินดิลูก
แต่จริงๆอ่ะมีคาบีเทียสี่สี่อันใช่ป่ะ
โอ้
ไปไม่ไป
ผมไม่ต้องเกรงใจ
ที่ไหน
โอ้จ้าไม่เคยเกรงใจเลย เอาข้าวเหนียวเหลือด้วยเอาข้าวเหนียวเหลืออย่าให้โดนแรงชนะ
สองวัน
ไม่ต้องเกรงใจครับ
ตามสบายเลยแต่นี่เด็ก ทำไมของพี่ พี่งก
เกษตรนวมินทร์ นี่นี่นี่
คะ
ได้ครับ เออ
ไม่ต้องไปส่งช่วยกินต่อหน่อยนะเสียดาย
โอ๊ย
เดี๋ยวนี้ไปด้วยเขาฝากน้องแนนมาให้
มีโน้ตด้วยนะอ่านด้วยนะ
อะไรนะลูกนะ
อ๋อวันเสาร์ไปกี่โมง
วันเสาร์
สนามอ่ะ จะลงเตะจริงๆเหรอ ล็อบบี้นะ
เล่นรักบี้
ตลกละ
จริงๆครับเล่นรักบี้
ได้ล็อบบี้
ไปแล้วนะ
แม่
ไม่ขึ้นแล้ว
กรกฎา กรกฎา แต่ยังไม่ได้ซื้อวัน
เดินมาวันนี้ฉันให้สองคน
เจอกันร้านก๋วยเตี๋ยวก็ได้ครับ
ไม่
เดี๋ยวลูกชิ้นครับ
ไม่ อ๋อเลี้ยงเหรอ แม่เลี้ยง
ถามแม่หรือยัง
บ๊ายบายครับ แม่สวัสดีค่ะ แม่สวัสดีค่ะ แม่สวัสดีค่ะ